คริสเตียโน โรนัลโด เด็กชายที่เคยขอเศษพิซซ่ากินจากคนแปลกหน้า กับความหิวที่เปลี่ยนเป็นแรงผลักดัน ย้อนกลับไปตอนที่โรนัลโดเป็นแค่เด็กตัวเล็กๆ ในเกาะมาเดราประเทศโปรตุเกส ครอบครัวของเขายากจนมาก แม่ต้องทำงานโรงงาน พ่อเป็นภารโรง รายได้แทบไม่พอใช้ ตอนเขาอายุประมาณ สิบเอ็ด ปี หลังซ้อม football กับทีมเยาวชนเสร็จ บางวันโรนัลโดกับเพื่อนๆเดินไปหน้าร้านแมคโดนัลล์หรือร้านพิซซ่าในเมือง ไม่ใช่เพราะอยากซื้อ แต่เพราะรอ รอให้ลูกค้ากินเหลือ ใช่ครับ เด็กคนนี้ยืนขอพิซซ่าคนที่กินไม่หมดเพื่อประทังความหิว เขาจำได้ดีว่ามีพนักงานสาวใจดี สาม คนที่ชอบแบ่งเศษอาหารให้ โรนัลโดพยายามทำทุกทาง เพื่อให้เขาหลุดพ้นจากความยากลำบากนี้ เขาซ้อมอย่างหนัก และเป็นคนที่มีวินัยเข้มงวดมาก ไปซ้อมเป็นคนแรกและกลับเป็นคนสุดท้ายทำซ้ำๆอยู่อย่างนั้น จนหลายปีผ่านไปเด็กชายที่เคยหิวจนต้องขอเศษพิซซ่ากลายเป็นนัก football ที่ร่ำรวยที่สุดในโลก ทุกวันนี้โรนัลโดยังพูดถึงพนักงาน สาม คนนั้นว่า ผมไม่รู้ว่าเธออยู่ที่ไหนกันในตอนนี้ ผมอยากจะเจอพวกเธออีกสักครั้งแล้วตอบแทนเล็กๆน้อยๆ คุณคิดว่าโรนัลโดจะตอบแทนสิ่งใดให้พวกเขากันนะ ฝากกดติดตามเด็กดูบอลด้วยนะ